สวัสดีครับ พบกับผมอู่ช่างส้ม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวถอดประกอบวาล์วกันนะครับ หรือตัวกดวาล์ว ฝาสูบที่เรามาให้ดูวันนี้จะเป็นฝาสูบของเว็บร้อยนะครับ วิธีใช้ก็ คลายตัวนี้ออกมาให้สุดครับ ตัวนี้มันจะกดอยู่ที่ retainer valve หรือตัวกดวาล์วครับ แล้วแต่คนจะเรียกครับ แล้วเราก็ขันตัวนี้เข้าไปครับ วิธีการใช้งานง่ายครับ ครับขันเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะกด retainer valve ครับ กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นว่าเกือกม้าวาล์วจะค่อยๆโผล่มานะครับ หลังจากนั้นเราก็เคาะออก ถ้ายังไม่ออกก็กดไปเรื่อยๆครับ ออกครับ ง่ายๆครับ เสร็จแล้วก็เก็บไว้ ประโยชน์ของตัวนี้ครับ ก็ปกติถ้าเราตอกเกือกม้าวาล์วมันจะกระเด็นตกหายครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆคลายออกครับ บางคนจะใช้วิธีการตอกนะครับ แต่พอตอกแล้วบางทีเกือกม้าวาล์วมันจะกระเด็นครับ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยทำหายบ้างแล้วครับ ออกแล้วครับ นี่ retainer valve ครับ สปริงวาล์วของเว็บร้อยจะมีสองตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปบดวาล์วหลังจากบดวาล์วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่กันต่อนะครับ หลังจากที่เราถอดวาล์วแล้วเราก็ไปบดวาล์วเรียบร้อยแล้วเรามาดู วิธีการใส่วาล์ว กับ ตัวกดวาล์วนะครับ ว่ามันใส่ยังไงครับ
นี้แค่อยากจะมองหน้าเธอตรงๆได้ไหม
ใส่แผ่นรองชิมวาล์วไปก่อนนะครับ
บอกผ่านความในใจที่มี
แล้วก็ใส่
ว่ายังรอสักวันที่ฉันจะเป็นตัวจริง
ชิมวาล์ว ซีลก้านวาล์ว ซีลก้านวาล์วใช้ของแท้ก็ดีนะครับ เพื่อความคงทนนะครับ ก่อนใส่ก็หยอดน้ำมันสักนิดครับ มันจะได้ใส่ง่าย สปริงมันจะได้ไม่ปิ้นครับ
บอกกันให้ฉันได้รู้
แล้วก็กดลงไปครับ
ถ้าถึงวันที่เขาเปลี่ยนไป มีใครๆมากมายทำเธอเสียใจ ขอเป็นคนที่ปลอบใจและเข้าไปด้วยความห่วงใยมีแต่ความจริงใจให้ไปเธอเชื่อได้ โอ้ยอยากให้เธอรู้ว่ายังมีคนแอบคอยเฝ้ามองดูเธอห่างๆรอวันที่เธอไม่มีใคร ตอนนี้มันยังลำบากที่ตรงหัวใจจะบอกไปก็ทำไม่ได้เกรงใจ เกรงใจ อยากให้เธอรู้ว่ายังมีคนแอบคอยเฝ้ามองดูเธอห่างๆรอวันที่เธอไม่มีใคร ตอนนี้มันยังลำบากที่ตรงหัวใจจะบอกไปก็ทำไม่ได้
แล้วก็ใส่สปริงวาล์วไปครับ เราจะใส่ เอ ดี หรือไอเสียก่อนก็ได้ครับ
เกรงใจ ของตัวจริงเหลือเกิน เกรงใจเจ้าของตัวจริง
แต่ในคลิปนี้เราจะใส่ไอเสียก่อนนะครับ หยอดน้ำมันที่ก้านวาล์วสักนิด ใส่รีเทนเนอร์วาล์วครับ วางไว้เลยครับ
แฟนดีๆมันหาไม่ยากหรอก
แล้วก็ใช้ตัวกดวาล์วครับ
ถ้าเธอเลือกมองที่ใจ จะลองลดมาตรฐานที่ตั้งไว้แล้วลองเปิดใจดูสักคน คนรวยดีๆมันมีน้อยถ้ารอก็คงต้องคอยหนึ่งในร้อยคน เปิดใจหาคนรักจริงดูสักคน แล้วเธอจะไม่ต้องทนเหงาใจ แฟนดีๆมันหาไม่ยากหรอกถ้าเธอได้ลองเปิดใจ คนที่พร้อมจะอยู่กับเธอไปจนถึงวันตาย มีอยู่มากมายบนโลกใบนี้แฟน
กดดันไปหมุนไปเรื่อยๆครับ
ดีๆมันหาไม่ยากหรอก อยู่ที่เธอ
ทีนี้มันก็จะกดตามมานะครับ
เลือกมองแบบไหน ที่หน้าตาฐานะหรือว่าความจริงใจ
พอมันยุบไปพอมาแล้วก็ใส่ เกือกม้าวาล์วครับ
ที่เธอต้องการคือแบบไหน แฟนดีๆมันหาไม่ยากหรอก ถ้าเธอเลือกมองที่ใจ เธอลองลดมาตรฐานที่ตั้งไว้ แล้วลองเปิดใจดูสักคน คนรวยๆดีๆมันมีน้อย ถ้ารอก็คงต้องคอยไม่รอ
ถ้ามันกดลึกไปก็คลายออกมานิดนึงครับ
เปิดใจหาคนรักจริงดูสักคน แล้วเธอจะไม่ต้องทนเหงาใจ แฟนดีๆมันหาไม่ยากหรอก ถ้าเธอได้ลองเปิดใจ คนที่พร้อมจะอยู่กับเธอไปจนถึงวันตาย มีอยู่มากมายบนโลกใบนี้แฟนดีๆมันหาไม่ยาก
ขณะนี้แล้วก็หยอดน้ำมันลงไปนิดนึงครับ
แบบไหน ที่หน้าตาฐานะหรือว่าความจริงใจ
แล้วก็ขันเข้าไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ
การคือแบบไหน คนเป็นล้าน ต้องทนอยู่กับความเหงาใจ เพียงเพราะคาดหวังอะไรมากไป สุดท้ายต้องมานอนเสียใจ แล้วเธอจะรออะไร
พอมันลงได้ที่เรากดเกือกม้าวาล์วลงไปนิดนึงครับ แล้วก็คลายออกมาครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ ไล่ข้างหนึ่งแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ วาล์วไอดีก็ ใส่วิธีเดียวกับวาล์วไอเสียครับ
มันหาไม่ยากหรอก
วิธีใช้ตัวกดวาล์วมันก็ดีอยู่อย่างนึงครับ
คนที่
การที่บางคนใช้วิธีมือกดมันจะแข็งมากครับ
มีอยู่
หรือบางคนใช้ลูกบล็อกตอก
นี่แฟน
บางทีถ้าเราตอกแรงไปมันจะมีปัญหากับ
ไม่ยากหรอก
ฟีนก้านวาล์วข้างในเนี่ยครับ
เลือกมองแบบ
บางตัวแตกได้ครับ
ที่หน้าตาฐานะหรือว่าความจริงใจ แฟนดีๆที่เธอต้องการ
ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยครับ
ยามเหงา
กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ By อู่ช่างส้มครับ ขอบคุณครับ